ห้า ก็คือบริเวณตรงนี้นะปรากฏว่าเขารับอยู่นะสองครั้งเลยนะเพราะฉะนั้นลุ้นการขึ้นรอบใหม่นะตอนนี้กำลังติดแนวต้านแสนสองซึ่งเดิมเนี่ยเขาทำหน้าที่เป็นแนวรับตอนนี้ทำหน้าที่เป็นแนวต้านเบรกแสนสองยังสามารถที่จะลุ้น all time high และยังสามารถที่จะลุ้น แสนสองหมื่นสี่พันหกร้อยได้อยู่นะครับก็คือทำ all time high ใหม่นะในกรณีที่เขาสามารถยืนแสนสองได้นะตอนนี้ยังอยู่ในกรอบแสนแสนสองกับแสนหนึ่งหมื่นแปดพันอยู่นะครับโอเค อ่ะ เป็นผมผมจะลุ้นให้มันเบรกแสนสองก่อนนะให้มันเบรกแสนสองก่อนแล้วเข้าขาขึ้นดีกว่าเนาะโอเคเป็น buy เนาะเป็น buy นะหลังจากที่มันเบรกแสนสองแล้วก็ตั้ง stop มันอยู่ที่เดิมเลยนะตั้ง stop มันอยู่ตรงนี้เลยนะ